นายโจนาธานเฮดผู้สื่อข่าว บี บี ซี สื่อในอังกฤษรายงานการให้สัมภาษณ์ของพลโทฉัตรเฉลิมเฉลิมสุขรองเสนาธิการทหารบกปฏิเสธกรณีที่มีข่าวลือออกมานะคะว่ากองทัพได้มีการวางแผนล่วงหน้าที่จะเข้ามายึดอำนาจบริหารประเทศพร้อมกับกล่าวว่ากองทัพไทยเป็นของประชาชนชาวไทยทุกคนไม่ใช่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งส่วนสาเหตุที่ทำให้การรัฐประหารเป็นไปอย่างราบรื่นนั้นก็เพราะมีกำลังทหารเข้ามาประจำการปฏิบัติหน้าที่อยู่ก่อนแล้วในกรุงเทพมหานครดังนั้นเมื่อมีการประกาศกฎอัยการศึกนะคะก็สามารถประสานกำลังในแต่ละพื้นที่ได้ทันที ส่วนข้อสงสัยกรณีกองทัพเรียกบรรดาแกนนำหรือว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ไม่สงบทางการเมืองจำนวนมากมารายงานตัวซึ่งบางคนนะคะต้องถูกควบคุมตัวเป็นเวลาหลายวันนั้นทางพลโทฉัตรเฉลิมก็ชี้แจงนะคะว่าบรรดาคนที่ถูกควบคุมตัวเหล่านั้นได้รับการปฏิบัติอย่างดีพักอยู่ในสถานที่ที่เป็นเหมือนบ้านพักรับรองไม่ใช่อยู่ในเรือนจำ โดยคสช.นะคะก็ได้พากลุ่มนักสิทธิมนุษยชนมาดูสถานที่ควบคุมตัวแล้วว่าเป็นอย่างไรค่ะ พลโทฉัตรเฉลิมยังกล่าวถึงอดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรและตระกูลชินวัตรของเขานะคะที่อ้างถึงการเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งในสังคมไทยว่าสามารถจะหวนกลับมาเล่นการเมืองได้อีกหลังจากที่คสช.ปฏิรูปการเมืองในประเทศเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ